สวัสดีค่ะทุกคน ช่อง lady บ้านสวนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาทำเมนูยอดฮิตกินกันนะคะ นั่นก็คือเมนูผัดซีอิ๊วนั่นเองค่ะ แต่ผัดซีอิ๊วที่จ๋าจะทำวันนี้นะ จะใช้เส้นหมี่เหลืองนะหมี่เหลืองที่ใช้ก็เป็นเส้นของภาคใต้นะคะ มันจะมีขายเฉพาะแค่ภาคใต้เนาะมันเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคใต้ นี่นะคะ หน้าตาก็เหมือนในคลิปเนาะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะทุกคน ส่วนผสมก็ไม่ยากเลยค่ะ พื้นฐานทั่วไปนะ วันนี้จ๋าจะใช้1นะ มีปลาหมึกนะคะ มีปลาหมึกนะ แล้วก็2ก็มีกุ้งนะคะ กุ้งก็จะเลือกตัวใหญ่ๆโตๆสดๆเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูนุ่มนะคะ หมูนุ่มจ๋าก็หมักเองนะคะ นี่นะคะ วิธีทำหมูนุ่มนะ เราก็เอาเนื้อนะคะ เนื้อสันใน สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะ จากนั้นก็เอามาหมักด้วยซีอิ๊วขาวไข่ไก่น้ำมันพืชนะคะ ถ้าใครจะใช้น้ำมันหอยก็ใช้ได้นะคะ แต่พอดีว่าที่บ้านไม่ชอบกินน้ำมันหอยเนาะ ก็เลยไม่ใช้นะคะ จะใช้หมักแค่นี้นะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ลงไปนะ ทั้งซีอิ๊วขาวไข่ไก่แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ไข่ไก่ก็จะใช้1ฟองนะคะทุกคน เราทำแค่พอกินนะคะ ไม่ได้ทำเยอะเนาะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นก็คลุกเคล้าเข้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้ช้อนคลุกเคล้านะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เอาเก็บใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ เช้ามาก็ใช้ได้แล้ว หรือว่าถ้าใครแบบจะทำเร่งด่วนก็ไม่ต้องหมักข้ามคืนก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นผักคะน้านะคะ ซอยเป็นหั่นเป็นชิ้นตามต้องการเนาะ แล้วก็มีแครอทก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ของเรา แล้วนี่นะคะ คือนางเอกของเรานะคะ ก็คือเส้นเหลืองค่ะ สังเกตนะคะว่าเส้นเหลืองก็จะเป็นเส้นกลมๆนะคะ มันเป็นเส้นเหลืองของภาคใต้เนาะ จากนั้นเราก็เอาเส้นเหลืองมาคลุกเคล้าซีอิ๊วดำรอไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้ผัดง่ายๆเนาะ ซีอิ๊วดำก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย จะใช้เส้นประมาณ200กรัมนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการผัดเลยค่ะ วิธีการผัดนะคะ เราก็เอากระทะขึ้นตั้งไฟนะ ให้ร้อน เติมน้ำมันไป ไม่ต้องเยอะค่ะ นิดหน่อย เอาแค่พอเจียวกระเทียมได้ก็พอ จากนั้นเราก็เอากระเทียม ลงไปเจียวให้หอมเลยนะคะ เจียวไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะหอมถูกใจ ตอนนี้กระเทียมของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้ ปริมาณตามความชอบได้เลยนะคะ ปริมาณเนื้อสัตว์นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งเนาะ กุ้งจะใช้กุ้งตัวโตมากเลยนะคะ ก็เลยใส่แค่2ตัวเอง จากนั้นก็เป็นปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกก็ตัวกระจี๊ดหนึ่งนะคะ พอดีหาปลาหมึกใหญ่ตัวใหญ่ที่ตลาดไม่มีเลยนะคะ ก็เลยเอาปลาหมึกเล็กๆตัวนี้นะคะมาผัดอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ขนาดตะมุตะมินะ เราก็ผัดทุกอย่างนะคะ ผัดไม่ต้องให้สุกเยอะนะคะ เอาแค่พอสะดุ้งพอนะ จากนั้นเราก็ เอา ตะหลิวนะคะ เกลี่ยๆทำหลุมตรงกลางนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เราก็ได้ไข่มาแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ตั้งไว้เขาไว้นะคะ ตั้งเขาไว้ให้ไข่เขาสุกๆเสร็จตัวก่อนนะ อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ อยากให้ไข่เขามีการแยกชั้นแยกสี จะได้น่ารับประทานเนาะ ไข่เริ่มสุกแล้วเราก็ค่อยๆใช้ตะหลิวขยี้ขยี้เขานะคะ อย่าเพิ่งเอาไปผสมกับเนื้อสัตว์ตัวอื่นนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ผักลงไปนะ ผักที่ใช้ก็จะเป็นผักแครอทนะคะ ตามด้วย คะน้า ปริมาณผักก็ตามชอบเหมือนกันค่ะ ชอบเยอะชอบน้อย แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดอีกนิดนึงค่ะ อยากให้ผักสุกอีกนิดนึง ตอนนี้ผักได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นหมี่เหลืองที่เราคลุกซีอิ๊วไว้ลงไปเลยนะ เห็นไหมคะทุกคนน่าทานไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ไม่ใช่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ผัดให้ทุกอย่างให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เร่งไฟขึ้นให้แรงเลยนะคะ มันเป็นการทำให้กระทะหอมนะคะ ผัดซีอิ๊วต้องมีกลิ่นกระทะหอมนะคะ ถึงจะอร่อยนะ อันนี้จะก็เร่งไฟขึ้นนะคะ แล้วก็ผัดต่ออีกนิดนึงค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็จัดจานตักเสิร์ฟได้เลยเนาะ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเองอร่อยด้วยนะคะ กินอิ่มเท่าไหร่ก็ได้ อยากใส่อะไรก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย ลองไปทำตามดูนะคะ เส้นหมี่เหลืองนะคะ ถ้าเป็นที่ภาคใต้ก็มีเยอะแยะตามตลาดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าที่เป็นกรุงเทพจะไม่แน่ใจเนาะ อาจจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะเส้นตัวนี้เขาก็อยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณวันสองวันนะคะ ลองสั่งดูเนาะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ เส้นหนึบมาก ตัวนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วก็เรามาพบกันคลิปต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ